สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำปักหลังเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอไพ่พลังงานชาวธนูด้วยนะคะว่าปักหลังเดือนเมษายนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่กรณีชาวธนูเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณเป็นยังไงบ้าง คุณยังสบายดีอยู่ไหมคะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ อืม สิบดาบมาเลย Emperor เก้าไม้เท้า Knight of Pentacles Justice เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ พลังงานของชาวธนูปัก หลังเนี้ยนะคะ เหมือนกับว่า คุณค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยอะ หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นอะ มันเป็นก้าวไม้เท้าค่ะ เหมือนแบกรับความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจถึงขั้น นอนจม ตรงนี้อ่ะ เออ คุณไปเจอไปเจอคนคนนั้นที่เขาคอยควบคุมวงการชีวิต หรือความรู้สึกของคุณหรือเปล่าคะ Emperor มา หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบควบคุม control คุณหรือเปล่าคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกหนักอกหนักใจกับความสัมพันธ์ที่ มันไม่ค่อยจะยุติธรรมกับคุณเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่า มันเป็นอย่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ คุณเองก็เลือกที่จะพยายามที่จะประคับประคองหรือว่าพยายามที่จะอดทนนะคะ ที่จะให้มันไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ พยายามปรับตัวแต่ถามว่าแล้วมันเป็นยังไงคุณเองสุดท้ายแล้วคุณก็ยังมองว่า มันเป็น มันเป็นอะไรที่คุณไม่สามารถที่จะแบกรับมันต่อต่อไปได้อีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณเองก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาแล้วก็ บางคนเองนะธนูบางคนเองอาจจะ คิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับตัวเองเงี้ยค่ะ ต้องการ ความยุติธรรมและต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิของตัวเองเงี้ยค่ะ อย่างนี้ก็ได้ justice บางคนเองอาจจะรู้สึกว่าฉันให้เพียงพอแล้ว ฉันปรับมากพอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะฟังฉัน คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะรู้สึก นึกถึงความรู้สึกของฉัน ฉันปรับแล้ว ฉันเปลี่ยนแล้ว ฉันพอแล้ว ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันอยากจะวางไม้เท้า เหล่านี้ลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะคะ หากไม่ใช่เป็นชาวตุลแล้วอาจจะเป็นลัคนาราศีเมษนะคะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงคุณเองก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงเขานะ แต่เหมือนว่า เลือกที่จะตัดสินใจถอยหลังออกมา เพราะมองว่า และคาดหวังว่าจะมีความหวังดีๆ มองว่าการเดินออกมา คือ การตัดสินใจเพื่อที่จะไปหา แสงสว่างหรือความหวังใหม่ๆในอนาคตนะอย่างเงี้ยค่ะ และถามว่าหลังจากที่คุณ แบกความรู้สึกเหล่านี้มานานแล้วคุณรู้สึกไง คุณอยากจะพักคุณคุณเหนื่อยเนาะมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมันเป็นพลังงานของความเหนื่อยหนัก เจ็บปวดอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็เลยอาจจะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อที่จะพักอกพักใจอ่ะแล้วก็ รอคอย ความรักหรือรอคอย ความหวังใหม่อ่ะ ที่มันจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งคุณมองว่า มันควรจะต้องดีกว่าเดิมมันควรจะเป็นไปมันควรจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม อาจจะเป็นในช่วงระยะเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นหรือคุณรัก และแคร์หัวใจตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องการให้หัวใจของตัวเองอะค่ะได้รับความเป็นธรรมสักทีหนึ่งอะ ในบางคนเองชาวธนูบางคนอาจจะไปเลือก ไป ถามหาคำตอบหรือความชัดเจนกับเขาก็ได้นะ อาจจะไปถาม ไปเรียกร้อง คำตอบจากเขาหรืออะไรก็ตามที่เรามองว่ามันไม่แฟร์กับตัวเองมันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะคุณเองไปถามหาสิ่งสิ่งนั้นจากเขาแต่สิ่งที่เขาให้มามันทำให้คุณเขาให้คุณไม่ได้ นะคะเขาให้คุณไม่ได้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจนะคะคุณรู้สึก หนักเหนื่อยและพอแล้วที่จะแบกกับสิ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ เขายังให้ไม่ได้เพราะว่าเขามองว่าเขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามองว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเขาเองอาจจะมองว่ามันถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ อายุมากกว่าคุณนะคะ หรือมีความเป็น ผู้ใหญ่หรือผู้นำอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างมากประมาณนั้น อาจจะเป็นคนที่ทำงานในสายตุลาการผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ ทนายความ หรือคนที่เป็นหัวหน้างานนะคะเป็นคนที่มีลูกน้องใต้บังคับบัญชาเป็นคน เป็นทหารตำรวจอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า คนคนนั้นของคุณเขาคิดยังไงอยู่คะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ คนคนนั้นของชาวธนูคิดยังไงอยู่คะ เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้เรามาส่องเขาดีกว่า เจ็ดถ้วย Page of Cups The Chariot ราชินีเหรียญ สิบถ้วย ในฝั่งของเขาเองนะคะคนคนนั้นของคุณน่ะหากไม่ได้เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณมากเลยเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณแต่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เป็นคนที่ อย่างที่บอกหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะค่อนข้างมั่นคงอ่ะเป็นเป็นหน้าที่การงานมั่นคงเป็นงานที่มีความแบบต้องใช้ความเป็นผู้นำสูงมีความหนักแน่นการตั้งความมั่นใจพลังงานของการตัดสินใจ หนักแน่นเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอะไรประมาณเนี้ย เขาเองอ่ะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาก็ได้หรืออยู่ต่างแดนไกลอย่างเงี้ยค่ะมาจากที่ไกลๆ The Chariot เป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนมีเสน่ห์หรือตัวเขาเองตอนนี้เขาอะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะเพื่อการทำงานเงี้ยค่ะ เดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนติดต่อในเรื่องของการทำงาน อะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อหรืออาจจะไปเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ ตัวของเขาเองค่อนข้างคิดเยอะอยู่พอสมควรในช่วงนี้เหมือนกับว่า บางคู่บางคนคนคณะของคุณน่ะมีครอบครัวอยู่แล้ว นะคะ มีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกสองคน แต่เหมือนเขา คือถ้าพูดในเรื่องของสถานะครอบครัวหรือการทำงานของเขาค่อนข้างมั่นคงนะคะ แต่ เขายังขาดสิ่งหนึ่งที่จะเติมเต็มให้กับเขาคือความรัก เขายังขาดในเรื่องเดียวคือความรัก นะคะ ความรู้สึกที่ ลึกๆและเขาต้องการสิ่งนี้อ่ะ แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ต้องคิดเยอะและต้องพิจารณามากพอสมควรในการที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือในการที่เขาจะต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะคิดพิจารณา อย่างถี่ถ้วนและรอบคอบประมาณนั้น แต่ในช่วงนี้ ความรู้สึกนึกคิดของเขาค่ะมันจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นความรู้สึกที่ขึ้นขึ้นลงลงเป็นความรู้สึกที่เซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายนะคะ ตัวตนของเขามันก็เลยทำให้การที่คุณเข้าไปพูดไปคุยกับเขา มันอาจจะไม่รับคำตอบอย่างที่คุณต้องการหรือคุณคาดหวังไว้นึกภาพออกไหม ตัวคุณเองหรือตัวของคุณเองอาจจะไปรับไปรู้ก็ได้นะว่าเขาอ่ะมีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยคุณก็เลยผิดหวัง หากคุณเพิ่งไปรู้คุณผิดหวังแต่ถ้าคุณรู้มาแล้วคุณรู้มานานแล้วคุณรู้สึกว่าคุณแบกรับไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีการให้คำมั่นสัญญากันแล้วทำให้ไม่ได้อย่างนี้ก็ได้ ตอนนี้เขา หากเขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะตอนนี้เขาก็คือกลับไปโฟกัสกับครอบครัวของเขาแต่หากเขาไม่ได้เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเขาเองก็เลือกกลับไปอยู่ในกับครอบครัวของตัวเองนะคะใช้ชีวิตกับตัวเองแล้วก็เรื่องของการทำงานนะคะ ถามว่ายังคิดถึงใครหมอรู้สึกว่าเขามีความกังวลในเรื่องของการคิดถึงใครสักคนหนึ่งแหละแต่ถามว่าจะทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรแต่มีความวิตกกังวลในเรื่องของการหารายได้ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ อาจจะเป็นที่ว่าเขาเองน่ะคนคนนั้นของคุณน่ะบางคนอาจจะ ต้องรับภาระ ต้องเป็นคีย์หลักเป็นคนที่จะต้องหาเขาเรียกอะไรรับภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะเขาเองก็เลยอาจจะมีการในเรื่องของการที่ไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินการหาทองการหารายได้เข้ามานะคะเพื่อหล่อเลี้ยงครอบครัวอย่างนี้ก็ได้ แต่คนของคนนั้นของคุณอ่ะค่อนข้างที่จะดูดีนะคะในเรื่องของมีสไตล์อ่ะมีแบบสไตล์ในการแต่งตัวแต่งตัวดูดีอ่ะบางคนบางคนอาจจะไม่หล่อมากนะแต่แบบ แต่งมันแบบ มันมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วก็ ชิคชิคหน่อยแต่ถ้าไม่ได้แบบชิคชิคไม่ได้มีสไตล์ก็แบบ มีความโดดเด่นอ่ะอืมในการแบบ คือแต่งตัวดีอะไรประมาณเนี้ยรูปร่างหน้าตาก็ อาจจะไม่หล่อมาก ถ้าคือถ้าหล่อก็คือหล่อไปเลยแล้วก็แต่งตัวดูดีแต่ถ้าไม่หล่อมากก็คือ คือมีสไตล์เป็นของตัวเองอ่ะอืม ค่อนข้างที่จะ charming อ่ะมีเสน่ห์เงี้ยค่ะมีเสน่ห์ อืม นิ่งๆแต่มีอะไรอย่างเงี้ยอืม เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วพลังงานในฝั่งของคุณล่ะเป็นยังไงเอ่ย คุณเองคิดยังไงอยู่คะชาวธนู Wheel of Fortune Three of Cups The Star Five of Pentacles Five of Swords ตัวของคุณเองอะค่ะ หมอมีความรู้สึกว่า คุณเลือกที่จะออกมาหรือว่าอยู่กับตัวเองก่อนในช่วงนี้เพราะว่าคุณเองอะ คาดหวังอะแหละที่ ที่อยากที่จะ หวังความหวังใหม่อะมองหาความหวังใหม่อะอย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหม เนี่ย The Star อยากที่จะเดินออกไปตามหาอะไรใหม่ๆก็ได้นะแบบ รอคอยความหวังอะว่าสักวันหนึ่งจะมีคนที่เข้ามาเติมเต็ม สิ่งที่คุณต้องการได้ คุณรู้สึกว่าเขาไม่รับฟังคุณเขาไม่สามารถที่จะให้อะไรกับคุณได้ บางคนเองชาวธนูอาจจะ มีการลงทุนกับความรักความสัมพันธ์พอสมควรแล้วจนคุณรู้สึกว่า คุณให้ไปเยอะแล้วจนคุณจะไม่เหลืออะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณไม่เหลืออะไรแล้ว คุณอาจจะให้ใจให้เงินให้ทองอย่างนี้ก็ได้นะคะจนคุณรู้สึกว่า มันไม่ได้อะไรกลับคืนมาทำไมคุณจะต้องมาแบกรับความรู้สึก หนักเหนื่อย อย่างเงี้ย นึกออกไหม คุณคุณรักไงคุณคนเรามีความรักความมีดีเราทุ่มเทอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างที่บอกพอมันไม่ได้สิ่งที่เราต้องการคุณก็ผิดหวังอ่ะอืม เลยเลือกที่จะ โฟกัสกับเพื่อนฝูงนะคะ ตอนนี้ ออกงานปาร์ตี้สังสรรค์ไปเจอไปเจอเพื่อนฝูง ออกงานสังคม เปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง เปลี่ยนบรรยากาศ ออกมาอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คอยความหวังว่าสักวันหนึ่งจะเจอคนที่ใช่ จะเจอคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ในความรู้สึกของคุณ ในความทุ่มเทของคุณ Wheel of Fortune เกิดขึ้นมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ วงล้อแห่งโชคชะตา อาจจะได้กลับมาเจอไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เคยพูดคุยกัน อย่างเงี้ยค่ะ หมอมีความรู้สึกว่า คุณเองอะ สิ่งเหล่านี้มันจะวนๆเวียนๆอยู่กับคุณนะ เหมือนว่า มันเกิดขึ้นมาสักพักละ แล้วมันก็ดับไป แล้วมันก็เกิดใหม่อย่างเงี้ย อืม ถามว่าคุณเองมั่นใจไหม คุณ คุณก็ยังมีความลังเลนะ แม้ว่าคุณจะแบบว่าออกมาแล้วอย่างเงี้ย แต่ The Star มาก็ยังคงแบบ มีความลังเลลึกๆ สองจิตสองใจในใจอย่างเงี้ยค่ะ ว่าการตัดสินใจของเรามันถูกไหมอย่างเงี้ย เพราะถามว่าลึกๆแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้เขาอะแหละ ถูกไหม แต่สิ่งที่ พอคุณพยายาม balance แล้วมันไม่เป็นผลไง เนี่ย คุณพยายามสร้างสมดุลแล้วมันไม่เป็นผล เขาไม่รับฟังคุณ มีการใช้คำพูดที่ กระทบจิตใจ ไม่รักษาน้ำใจเรา เหมือนเรียกร้องเท่าไหร่ เสียงของคุณมันก็ไม่ดังสักทีอ่ะ นึกออกไหม เราพยายามที่จะให้เสียงของเรามันดัง แต่มันไม่ดัง ต่อให้ตะโกนเท่าไหร่ เสียงมันก็ยังเป็นเสียงเลเวลหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่สามารถที่จะเป็นเลเวลสิบได้อ่ะ เสียงเรามันไม่ดังพอ ประมาณนั้นน่ะ ก็เลย ถอยดีกว่า มาดูพลังงานเอาคำกันดีกว่าค่ะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ เกิดลัคนาราศีเมษเนาะ ตุลนะคะ Chariot กรกฎ ธาตุน้ำอ่ะ ก็มาเยอะนะคะ ธาตุน้ำเนี่ย กรกฎมีนพิจิกนะคะ กุมด้วยนะคะ Wheel of Fortune หรือธนูนะคะ ด้วยกันเอง เรามาดูพลังงาน outcome กันดีกว่าค่ะ พลังงาน outcome ชาวธนูจะเป็นยังไงบ้าง The High Priest The High Priestess Seven of Pentacles มันเป็น Secret Love อ่ะ โอเค ชัดเลย มันจะมีการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Wheel of Fortune Knight of Wands มันมันจะเป็นความรักแบบว่ารู้กันแค่เราสองคนนะคะ รักลับๆเป็น Secret Love แต่หากไม่ใช่เป็นรักลับๆ Secret Love ก็อาจจะเป็นความรักที่คุณไม่ต้องการให้ใครรับรู้อ่ะ มันเป็นความรักที่ไม่สามารถบอกกับใครได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องการให้คนอื่นๆรู้ว่าคุณรักกันคุยกันชอบกันอย่างเงี้ยค่ะ The ราชินีพระจันทร์นะ The High Priestess เอ่อยังคงรอคอยยังคงยืนดูเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้น ความทรงจำต่างๆ ประสบการณ์ memory ที่ทำด้วยกันมา บางคู่บางคนมีเกณฑ์ในการที่ว่าได้พูดได้คุยว่าจะลงหลักปักฐานกันอย่างเงี้ย ทีเนี้ยไพ่มันบอกมาว่า มันมีคนนึงที่รอคอยการกลับมาของกันและกันหมอมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังคงรอคอยคุณ คุณก็ยังคงรอคอยเขา และหมอมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะจะกลับมาหาคุณอีกครั้งนะ Wheel of Fortune กับ Knight of Wands อ่ะ ขี่ม้าเร็วมาเลยอ่ะ และอาจจะมาพูดมาคุยเรื่องของการลงหลักปักฐานกันก็ได้อ่ะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาได้ไปคิดทบทวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ และโชคชะตาก็บอกว่าหมุนมาให้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะหากไม่ได้เป็นการมาพูดมาคุยของเรื่องการลงหลักปักฐานกันนะคะ อาจจะเป็นมาพูดมาคุยกันในเรื่องของงานด้วย ไม้เท้ามาเยอะนะคะ บางคู่บางคนอาจจะมีการได้ทำธุรกิจร่วมกันนะนึกออกไหมบางคู่บางคนทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เป็นงานที่ต้องติดต่อประสานงานกันอย่างเงี้ยค่ะ การกลับมาเนี่ยมันจะมากลับมาด้วยเรื่องของงานด้วยนะ บางคนอาจจะทำงานในที่เดียวกันน่ะทำงานที่เดียวกันต้องติดต่อต้องคุยกันต้องโคกัน สมมุติมันมีสองกรณีนะคะ ข้อที่หนึ่งคือกลับมามาพูดมาคุยกันแล้วมาเจรจาเรื่องของ commitment อย่างนี้ก็ได้นะ การลงหลักปักฐานหรือการจริงจังหรือการพัฒนาต่อในเรื่องของสถานะอีกหนึ่งเลเวลอีกหนึ่งอีกหนึ่งขั้นนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือได้กลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่มันจะเป็นในเรื่องของความจำเป็นที่ต้องพูดต้องคุยกันต้องได้เจอได้เจอกันในที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เป็นในเรื่องของอ่ามีงานเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือความจำเป็นในเรื่องของธุรกิจที่เราจะต้องได้มาคุยกันได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย มันจะยังไม่ได้มีการห่างหายกันออกไปหรอก มันจะต้องได้เจอได้เจอกันอีกอะประมาณนั้นนะคะ แต่ความรู้สึกข้างในของคุณอะจะเป็นยังไงอะหมอหมอมีความรู้สึกอย่างนี้คะ ถึงแม้กลับมาเจอกัน ถ้าไม่ได้เป็นคู่ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วว่า แล้วก็ plan ว่าจะ มี commitment กันนะ อีกอีกกรณีหนึ่งนะ คือว่ามาคุยมาเจอกันก็คุยกันได้ แต่ ความรู้สึกของทั้งสองคนน่ะ มันยังมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันน่ะนึกออกไหม แต่จะยังไม่พูดอะไรอ่ะ เข้าใจไหม <laughs> อืม มองว่าอย่างนี้ มันจะมาคุยมาเจอกันนั่นแหละ แต่ว่า อ่ะ เอางานสมมติว่าสมมติว่าทำงานที่เดียวกันเนาะ มาเจอมาเจอกันแล้ว อ่ะ คุยกันคุยเรื่องงาน อ่ะ ฉันรู้สึกดีอยู่ เธอก็รู้สึกดีอยู่ แต่ถามว่าจะ คุยในเรื่องของเราเราเราและเราสองคนอย่างนี้ไหมก็อาจจะนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยดูท่าทีกันนะคะประมาณเนี้ย อืม มันจะเป็นไปประมาณเนี้ยค่ะ นะ เรามาดูกันดีกว่าว่า Oracle อยากแนะนำอะไร เรามาลุ้นกัน เพราะเหมือนว่ามันยังมีเจ็ดเหรียญมาไง แล้วก็เนี่ย The High Priestess นะคะ บางคนเองอาจจะมองว่าเออ มันคงเป็นไปไม่ได้ไง มันเหนื่อยเหลือเกินอย่างเงี้ย เออ มันจะมีใครสักคนมองว่าเออ มันเหนื่อยเหลือเกิน มันคงเป็นไปไม่ได้อะหยุดละกัน แต่อีกคนนึงก็ยังแบบ ยืนมอง รู้สึกดี แต่ก็ยืนมองความทรงจำแต่มันก็ยังไม่ทำอะไรไงไพ่มันแบบเออ พลังงานมันยังแบบ ไม่ใช่ว่า take action อะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ มันน่าจะเป็นในเรื่องของการมาพูดมาคุยกันเฉยๆอ่ะ แล้วก็เก็บความรู้สึกดีๆ ซ่อนไว้ในจิตใจอย่างเงี้ยหมอว่าอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นอย่างเงี้ย อืม อ่ะ มาดูกัน Oracle อยากแนะนำว่า simplify your life อ่ะทำชีวิตให้ง่ายขึ้นนะคะ Go deep, explore your roots ค้นหาความต้องการที่แท้จริงของคุณให้เจอนะคะ แล้วก็พยายามเพิ่มโอกาส ของความสุขนะคะ expand your horizons คือ เปิดโอกาสอย่างนี้ก็ได้ เหมือนว่า พยายามทำชีวิตให้มันให้มัน ให้มันง่ายให้มันสั้นๆ ให้มันแบบไม่ต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ พยายามทำอะไรทำชีวิตของเราให้มันง่ายนะคะ แล้วก็ลองดูว่าความต้องการที่แท้จริงของเราอะค่ะ คืออะไร ถ้าเรารู้ว่าความต้องการที่แท้จริงเราคืออะไรก็ให้เราเปิดโอกาสให้ความรู้กับให้เราเปิดโอกาส ให้ความรู้สึกของเราอะค่ะ มันได้เรียนรู้ เออเปิดใจอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเรารู้ว่าความต้องการเราคืออะไร เราอยากถ้าเราต้องการความรัก ความรักอยู่ที่ไหน ก็หามันให้เจอนะคะ เปิดโอกาสให้ความรักเข้ามาหาอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวธนูนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้นะ หากใครต้องการปรึกษาดูส่วนตัวติดต่อรายละเอียดด้านล่างนะคะ ที่ช่อง description นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เนาะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันปักหน้านะคะ สวัสดีค่ะ